ไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบค่ะ 1 กล่องมี 6 ชิ้น ซื้อที่แมคโครนะคะ ราคาอยู่ที่ 140 บาทเท่านั้นเองค่ะ มีทั้งหมด 2 รสชาตินะคะ มีทั้งไส้ช็อกโกแลตดูไบนะคะ แล้วก็ไส้เฮเซลนัทค่ะ เรามาลองทานกันดีกว่าค่ะ แป้งไดฟูกุนุ่มๆ หวานๆจากช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีความหอมจากพิสตาชิโอค่ะ นี่ขนาดแช่ตู้เย็นนะทุกคน แป้งยังแบบยืดได้ดีมากๆเลย ต่อไปเรามาลองรสนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ทุกคน อันนี้ช็อกโกแลตแข็งมาก แต่ว่าแป้งนุ่มมากเลย ส่วนรสนี้นะคะ ช็อกโกแลตก็จะหนากว่าตัวสีขาวหน่อยเนาะทุกคน แต่ว่าไส้มีความรู้สึกว่าก็จะน้อยกว่านิดนึงนะคะ แต่โดยรวมคือรสชาติหวานเข้มข้น ส่วนตัวนะคะชอบรสชาตินี้มากกว่าค่ะทุกคน รู้สึกว่าไม่หวานเท่ากับไอตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินช็อกโกแลตจ๋าขนาดนั้นนะคะ ส่วนตัวเลยชอบรสนี้มากกว่าจ้า จะบอกว่าเป็น rare item ที่แมคโครมากๆเลยค่ะ ฟ้านะไปซื้อแล้วตอนนั้นอะคือแบบเต็ม shelf เลยอะแล้วพอไปดูอีกวันหนึ่งนะทุกคน หายไปแล้ว คือหมดแล้ว คือหมดไวมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอนะคะ ต้องรีบซื้อ รีบตุนเลยนะทุกคน เพราะอร่อยจริงๆ <laughs> กัดไม่เข้า คือช็อกโกแลตอะแบบ แข็งอะ หรือว่า มันเป็นบางลูกทุกคนที่ช็อกโกแลตข้างในเนี่ยจะหนา เพราะว่าอันเนี้ยคือหนามาก หนามาก แล้วไส้คือน้อยมาก เราต้องสุ่มใช่ไหมว่าอันไหนช็อกโกแลตหนา ไหนช็อกโกแลตไม่หนา จะให้ดูช็อกโกแลต ช็อกโกแลตคือหนามาก หนาไป มันเลยกัดไม่เข้า เอาละค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะลองชิมนะคะ ไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ หรือจะสั่งซื้อผ่าน TikTok Shop ก็ได้ทุกคน ราคาก็ไม่โดดไปกว่านี้140 บาท 150 บาท อะไรเงี้ย ประมาณนี้ทุกคน ถ้าอยากลองทานก็ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบให้ฟารีวิวอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเม้นบอกใต้คลิปได้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ฟาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟาด้วยนะคะ เวลาฟาลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ